เราจะต้องรายงานตัวกันภายใน สามสิบ นาที รักษาสิทธิ์ของทุกท่านด้วยนะคะ รักษาสิทธิ์ของทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อทราบแล้วว่าเราอยู่ในอันดับที่ต้องรับรางวัลนะคะ ขอเรียนเชิญ นักวิ่งทุกท่านเข้ารายงานตัวได้เลยนะคะ
เลยนะครับ
นะคะขอโทษนะคะ รออยู่แถวนี้ก่อนนะคะ
นักวิ่งท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับรบกวนรอด้านในก่อนนะครับ
เย้ สุดยอดสุดยอด
รับรางวัลรบกวนมาด้านในเพื่อลงทะเบียนเลยนะครับขอบคุณครับ นักวิ่งท่านใดที่ได้รับรางวัลรบกวนมาด้านในเพื่อลงทะเบียนเลยนะครับขอบคุณครับหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วรบกวนรออยู่ด้านในก่อนนะ